สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Frigate สี่พัน ของ Hanwha Ocean ฟริเกตขนาดประมาณ สี่พัน ตัน ที่หลายคนบอกว่ามาแรงสำหรับราชนาวีไทยในรอบจัดหานี้ ท้ายคลิปมิกจะมีตารางเทียบผู้ท้าชิงให้ดูในภาพเดียวว่ามีใครบ้าง ขนาดเท่าไหร่ และมีจุดขายอะไร เรือใหม่ไทยจะเป็นลำอัปเกรดจากเรือหลวงภูมิพลจริงไหม หรือควรกระโดดไปแพลตฟอร์มที่ใหญ่กว่า วันนี้มิกสรุปให้ครบ พร้อมตารางเทียบคู่แข่งครับ ก่อนเริ่มขอวางกรอบความจริงให้ตรงกันนะครับ ตอนนี้ฝ่ายนโยบายไฟเขียวกรอบงบฟริเกตสองลำแล้ว โดยคาดว่าเริ่มที่หนึ่งลำในปีงบ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ส่วนรายละเอียด ที โอ อาร์ ยังไม่เปิดต่อสาธารณะ ดังนั้นคลิปนี้จะอ้างอิงข้อมูลเปิดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และมิกจะไม่ล็อกตัวเลขละเอียด เพราะขึ้นกับ ที โอ อาร์ สัญญา เช่น จำนวนเซลล์แท่นยิงจรวดแบบแนวตั้ง VLS หรือรุ่นเรดาร์ที่ไทยจะเลือกจริงๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จัก Frigate สี่พัน กันก่อน หนึ่ง ดี เอ็น เอ คุ้นมือไทย Frigate สี่พัน น่ะถูกนำเสนอว่าเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดจากชั้น DW สามพัน เอฟ หรือที่เรารู้จักกันดีคือเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช นั่นหมายถึงแนวคิดโครงเรือ การจัดวาง ระบบช่วยรบ และประสบการณ์ใช้งานต่อเนื่องกับของที่ไทยมีอยู่แล้ว การฝึกและบำรุงรักษาจึงมีโอกาสเดินต่อได้ง่ายกว่าการเริ่มจากศูนย์บนแพลตฟอร์มใหม่ครับ สอง ขนาดกำลังดีสำหรับไทย ขนาดโดยประมาณระวางประมาณ สี่พัน ตัน ยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมตร กว้างประมาณ สิบสี่จุดสี่ เมตร ใหญ่กว่าเรือหลวงภูมิพลนิดเดียว แต่ยังอยู่ในกรอบกำลังพล งบ และการใช้งานที่ไทยคุ้นชิน ไม่กระโดดไปสเกลเรือพิฆาตให้ต้นทุนบานปลาย สาม แนวคิด modular พร้อม Ecosystem ฝั่งผู้ผลิตไม่ได้ขายแค่ตัวเรือ แต่ขายระบบนิเวศ ตั้งแต่โครงเรือ Hanwha Ocean ระบบรบเซ็นเซอร์ ซี เอ็ม เอส Hanwha System ไปจนถึง Propulsion พลังงาน Hanwha Aerospace เพื่อให้ลูกค้าจัด config ตามภารกิจ ข้อดีคือยืดหยุ่นและวางโรดแมปอัปเกรดได้ยาวครับ Mission Fit ตรงโจทย์ไทยแค่ไหน เวลาพูดถึงคุ้มไม่คุ้ม เราต้องกลับมาที่โจทย์ภารกิจของไทยก่อนเสมอ มิกสรุป สาม กลุ่มงานหลักที่ Frigate สี่พัน ขนาด สี่พัน ตัน ช่วยตอบโจทย์ได้ดี และเปิดช่องไฟอัปเกรดในอนาคต หนึ่ง คุ้มกันพื้นที่ทะเลและเส้นทางเดินเรือ Sea Control EEC Protection ขนาดระดับนี้ทำให้มีพิสัยเดินเรือและความทนทะเลที่เหมาะสมกับอ่าวไทย อันดามัน รองรับการลาดตระเวนยาวๆ และบรรทุกเชื้อเพลิง เสบียง อะไหล่ได้มากพอ สอง ต่อต้านอากาศยาน อากาศยานไร้คนขับ Air Counter-UAS พื้นที่และกำลังไฟฟ้าของเรือขนาด สี่พัน ตัน ช่วยรองรับเรดาร์หลายมิติ ระบบอาวุธป้องกันภัยทางอากาศ ชั้นต้น ชั้นกลาง และระบบ Soft Kill Hard Kill ต่อ ยู เอ เอส ยู เอส วี ที่เป็นภัยยุคใหม่ สาม ปราบเรือดำน้ำ ASW มีเนื้อที่สำหรับโซน่าหัวเรือ ลากท้าย ระบบประมวลผลสมัยใหม่ เฮลิคอปเตอร์ตันคลาส สิบ ตัน และพื้นที่สำหรับ ยู ยู วี โซโนบอย ในระยะยาว ทั้งหมดนี้ต้องใช้ช่องไฟไฟฟ้าและน้ำหนักสำรอง ซึ่งเรือคลาสกลางทำได้สบายกว่าเรือขนาดเล็ก เดี๋ยวช่วงท้ายไม่มีตารางเทียบให้ดูนะครับ ให้ดูจบแล้วเนี่ยคุณจะตอบได้เองว่าไทยเนี่ยควรจะเอาลำใหญ่ขึ้นแต่จำนวนน้อย หรือลำเล็กลงแต่หลายลำกระจายพื้นที่แบบไหนจะคุ้มกว่า ทีนี้เรามาต่อกันที่จิ๊กซอว์เรื่องความเข้ากันได้ integration ประสบการณ์จากโครงการเรือหลวงภูมิพลบอกเราว่าโครงฐานจากเกาหลีบูรณาการระบบตะวันตกได้จริง ตัวอย่างเช่น ซี เอ็ม เอส ตระกูล Saab 9LV เรดาร์ Sea Giraffe และ Mk41 VLS ที่เราเห็นบนเรือไทย อ้างอิงจากงานแสดงรายงานอุตสาหกรรมนะครับ ดังนั้นการที่ Frigate 4000 เป็นทายาทสายตรง จึงหมายถึงความเสี่ยงด้าน Integration น่าจะต่ำลง เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแพลตฟอร์มไปสู่ตระกูลอื่น Industrial Offset ที โอ ที สร้างในประเทศสำคัญแค่ไหน คะแนนความคุ้มค่าในโครงการเรือรบยุคนี้ไม่ได้วัดที่สเปคอย่างเดียว แต่รวมถึงสัดส่วนการถ่ายทอดเทคโนโลยี Transfer of Technology ที โอ ที การสร้างประกอบซ่อมในประเทศไทย การพัฒนาคน คู่ค้า ซัพพลายเชนไทย ผู้เสนอหลายรายชูจุดขายด้านนี้แรงมาก เช่น สายตุรกี ASFAT ที่เคยเน้นสร้างในประเทศคู่ค้า หรือสายเนเธอร์แลนด์ Damen ที่ขึ้นชื่อเรื่อง modular และร่วมผลิต ส่วนสาย Hanwha เองก็มี Ecosystem ครบวงจร ตรงนี้จะชี้เป็นชี้ตายในการประเมินเชิงนโยบาย พอๆกับความแรงของเรดาร์หรือจำนวน VLS เลยครับ ทีนี้คำถามที่เพื่อนถามเข้ามา เทียบกับ MEKO A-100 ได้ไหม คำตอบสั้นๆคือได้ครับ ถ้าใส่กรอบให้ถูก MEKO A-100 อ่ะเดิมทีเป็นคอร์เวต modular ประมาณ สองพันห้าร้อย ตัน แต่โตได้จนกลายเป็นฟริเกตเบาประมาณ สามพันห้าร้อย ตัน เช่น Tamandaré class ของบราซิล ใช้ ที อาร์ เอส โฟร์ ดี Sea Ceptor และ Mansub เป็นตัวอย่าง ดังนั้นถ้าจะเทียบกับฟริเกต สี่พัน ก็ให้มองเป็นฟริเกตเบา สามพันห้าร้อย ตัน เทียบกับฟริเกต สี่พัน ตัน คนละคลาสนิดๆ แต่คุยเรื่องความคุ้ม ความครบ งบได้พอสนุกครับ อย่างไรก็ตาม คลิปนี้มิกให้ฟริเกต สี่พัน เป็นพระเอกก่อน แล้วค่อยพาไปดูผู้ท้าชิงทั้งหมดนะครับ สถานะโครงการมิกอัปเดตสั้นๆให้เข้าใจตรงกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดยื่นซองอย่างเป็นทางการต่อสาธารณะ อยู่ในขั้นตอนจัดทำ ที โอ อาร์ รายละเอียดโครงการ ผู้ผลิตหลายเจ้าจึงอยู่ในโหมดวางหมากนำเสนอแบบ เพื่อรอ ที โอ อาร์ ปล่อย เราค่อยปรับ config ให้ตรงโจทย์จริงๆครับ โอเคครับ มาถึงช่วงที่หลายคนกำลังรอ ตารางเทียบผู้ท้าชิงของฟริเกตใหม่ไทย ว่าใครเสนออะไรเข้ามาบ้าง ขนาดเท่าไหร่ แนวคิดหลักคืออะไร และมีจุดน่าสนใจต่อไทยอย่างไร หนึ่ง Hanwha Ocean Frigate 4000 จากเกาหลีใต้ ขนาดประมาณ สี่พัน ตัน ยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กว้าง สิบสี่จุดสี่ เมตร แนวคิดเป็นฟริเกตส่งออก พัฒนาจากสาย DW สามพัน F จุดแข็งคือ ดี เอ็น เอ ใกล้เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ความต่อเนื่องสูง และบูรณาการระบบเดิมๆได้ง่ายครับ สอง ที เค เอ็ม เอส MEKO A หนึ่งร้อย เยอรมนี ตัวอย่าง Tamandaré class ผลิตใช้งานในบราซิล ขนาดประมาณ สามพันห้าร้อย ตัน ยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร modular สูง จัดเป็นฟริเกตเบา มีตัวอย่างใช้งานจริงในบราซิล ใช้ ที อาร์ เอส โฟร์ ดี Sea Ceptor Mansub ให้เห็น config ยุคใหม่ และความยืดหยุ่นครับ สาม ASFAT MILGEM I-class ตุรกี ขนาดประมาณ สามพัน ตัน ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม กว้างประมาณ สิบสี่จุดสี่ เมตร ฟริเกตหลายภารกิจ จุดขายคือ ที โอ ที สร้างในประเทศแบบจัดเต็ม เหมาะกับโจทย์พัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในไทยครับ สี่ Babcock Arrowhead หนึ่งสี่ศูนย์ สหราชอาณาจักร ขนาดใหญ่ขึ้นไปที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ตัน ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ด กว้างประมาณ สิบเก้าจุดแปด เมตร เป็นฟริเกต General Purpose ขนาดใหญ่ ข้อดีคือพิสัยและการบรรทุกได้มาก แต่ก็อาจจะเกินกรอบที่ไทยคุ้นในแง่ของขนาดงบกำลังพลครับ ห้า Damen Sigma เช่น หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าทับหนึ่งสองห้าหนึ่งหก เนเธอร์แลนด์ ขนาดประมาณ สามถึงสี่พัน ตันแล้วแต่รุ่นย่อย แนวคิด modular ร่วมสร้าง มีผลงานในอาเซียนและมีความยืดหยุ่นสูงในการปรับแต่ง รวมถึงโอกาสร่วมผลิตในไทยด้วยครับ หก Naval Group Gowind สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ฝรั่งเศส ขนาดประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ตัน ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร ระหว่างคอร์เวตสมรรถนะสูงกับฟริเกตเบา ใช้งานจริงในมาเลเซีย จุดขายคือเทคโนโลยียุโรปครบเครื่อง แต่ต้องชั่งน้ำหนักเรื่องงบและการเข้ากันกับระบบที่ไทยใช้ครับ ตัวเลขในตารางเนี่ยเป็นสเกลโดยประมาณแนวคิดหลักของแต่ละตระกูลเรือ ไม่ใช่สเปคประมูลของไทย จำนวน VLS เรดาร์ ความเร็วสูงสุดขึ้นกับ ที โอ อาร์ และงบในสัญญาจริงนะครับ มิกสรุปปิดท้าย ถ้าโจทย์คือครบงานรบสามมิติ ช่องไฟอัปเกรดระยะยาว ลดความเสี่ยงการบูรณาการ มิกมองว่า Frigate 4000 ดูเข้าทางไทยที่สุดในตอนนี้ เพราะมันต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่ถ้ามองในกรอบจำนวนลำ การคุมพื้นที่อุตสาหกรรมในประเทศ คู่แข่งอย่าง MEKO ฟริเกตเบา modular MILGEM ที โอ ที สร้างในไทย หรือ SIGMA ยืดหยุ่นสูง ก็ยังน่าสนใจ และแต้มต่อเหล่านี้อาจชนะใจกรรมการได้ ถ้าน้ำหนักประเมินให้ความสำคัญกับ ที โอ ที Local Content มากเป็นพิเศษ มิกมีคำถามให้ไปคุยกันต่อในคอมเมนต์นะครับ ถ้าคุณเป็นผบทร คุณจะเลือกลำใหญ่ขึ้นแต่จำนวนน้อย หรือลำเล็กลงแต่หลายลำ เพื่อคุมทะเลไทยให้คุ้มสุดใน สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า และทำไม Frigate 4000 คือฟริเกต สี่พัน ตัน สายพันธุ์เรือหลวงภูมิพล Adulyadej ที่ไทยคุ้นมือ แต่สุดท้ายจะใช่ตัวจริงหรือเปล่า เราต้องดู ที เอ็น อาร์ กันนะครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าไทยควรจะเลือกใคร มิกฝากคอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆได้อ่านกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ